นมัสการครับพระอาจารย์ครับ เมื่อนี้ก็จะมาตามต่อตัวเลขแนวทางนะครับ ของหลวงพี่เซียนล็อก มาแก้มือว่าสันทอก็คือว่าง่ายๆว่า เขียนวันที่ผิดนะครับ เขียนวันที่ผิดนะครับ เลขมันออกวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหก
มันออกตัวใดบัดนี้
นะครับก็คือเลขสามตัวนะก็คือ
ฮะตัวนี้บ่
นะครับ ห้าสามศูนย์ว่าสันทอ เดี๋ยวหลวงพี่เพิ่นจะเขียนให้เบิ่งใหม่ คือเก่าหั่นล่ะเขียนคือเก่าแต่แต่ว่าสิเขียนให้เบิ่งใหม่แก้วันที่ให้เบิ่ง ว่าซั่นเถาะมื้อนั้นก็เว้าง่ายๆว่าก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เขียนวันที่ผิดไปนะครับก็ ขอโทษขออภัยมื้อนี้ก็มาตามต่อ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยก็แล้วกันให้หลวงพี่เพิ่นเน้นให้เลยนะครับ ให้หลวงพี่เพิ่นเน้นให้เลยว่าเพิ่นมื้อนี้เพิ่นสิเน้นตัวใด เพิ่นสิให้วิ่งตัวใดนะครับ ก็คือเปลี่ยนสูตรใหม่เลยนะครับ เอาเป็นสูตรวันนี้ ว่าซั่นต่อโค้งสุดท้ายนี่นะครับถือว่าเอาสูตรใหม่ไปเลย นะครับถือว่าเอาสูตรใหม่ไปเลย นะครับ สูตรใหม่นี่ชัดเจนกว่าเก่าเลยท่านผู้ชม เอาแบบเน้นๆเลยนะครับงวดที่ผ่านมานี่เข้าบนเข้าล่าง นะครับ ตัวเลขวิ่งนี่เข้าประจำ ผู้ใดเป็นเซียนวิ่งนี่ พลาดบ่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนวิ่งนี่พลาดไม่ได้นะครับ อืมนะครับ ตัวเลขวิ่ง สามหนึ่งแปดนะครับ ตัวเลขวิ่ง เอาให้หลวงพี่เพิ่นจับคู่ให้ใหม่เลยนะครับ จับชุดให้ใหม่เลย นะครับหลวงพี่จับให้เลย นะครับ ตัวได้เด่นสุดหลวงพี่วงกลมให้นำนะครับ
อืม
ตัวได้เน้นๆวงกลมให้นำแน่สองตัว
ตัวเด่นนะ
ตัวเด่น ตัวที่หลวงพี่คิดว่าน่าจะมาว่าซั่นเถาะ ขีดเส้นใต้ไปก็ได้นะครับ
น่าจะเป็น
สามกับแปด สามกับแปดนี่น่าสิมานะครับ อืมนะครับหลวงพี่เพิ่นวงกลมให้สามกับแปด นี่นะครับ ว่าง่ายๆว่าชุดใหม่ อันนี้เขียนชุดใหม่ในโค้งสุดท้ายนี้นะครับ วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับหกหกนะครับก็คือ ตัวเลขนะครับที่หลวงพี่เพิ่นล็อกให้นะครับ หกห้าหนึ่งแปดเจ็ดสามเก้าแปดสี่นะครับ แล้วก็ตัวที่วงเล็บไว้ให้นะครับ ตีกรอบไว้ให้เลยก็คือเก้าหนึ่งสาม
เก้าหกสี่
เก้าหนึ่งสามแล้วก็เก้าหกสี่ แล้วก็แปดเจ็ดสามแล้วก็หนึ่ง สี่สามนะครับ แล้วก็ตัวเลขจับคู่นะครับห้าหนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็หนึ่งสามสี่หกนะครับ ตัวเลขวิ่ง ว่าง่ายๆว่าตัวเลขวิ่งของหลวงพี่เพิ่นนี่ยังไม่เคยพลาดนะครับ วิ่งสามวิ่งหนึ่งวิ่งแปดนะครับ แต่ว่าวิ่งเด่นนี่ครับว่าง่ายๆว่าสามกับแปดนี่น่าจะมานะครับ ปกติแล้วถ้ามานี่มาด้วยกันนะครับ ปกติแล้วกันมานี่มาน้ำกันนะครับ ตัวเลขวิ่งนี่จะจับคู่กันได้เลยนะครับ เอาตัวเลขวิ่งนี่ไปจับคู่กันได้เลยนะครับ มาด้วยกันมาตันทอหรือจะเอาไปประกอบกับตัวอื่นก็ได้นะครับ นี่นะครับหลวงพี่เพิ่นก็จับให้ ห้าหนึ่งนะครับเจ็ดสามหนึ่งสามนะครับแล้วก็สี่หกนะครับ ตัวเลขในกรอบนะครับ เก้าหนึ่งสามแปดเจ็ดสี่เก้าหกสี่หนึ่งสี่สามนะครับก็เอาไปจับคู่กันเอานะครับ เอาไปจับคู่กันเอาเอาไปตัดเบิ้งมักชอบกะไปตามนะครับบ่ชอบกะผ่านนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เลขเด็ดนะครับของหลวงพี่เซียนล็อกนะครับ มาแล้วเด้อท่านผู้ชมมาแล้วนะครับ มาแล้วเอาตัวเลขเด็ดมาฝากมาตอนแล้วนะครับหวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์นะครับครับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับอ่าก็ขอขอบคุณนะครับ หลวงพี่นะครับที่มาให้แนวทางในมื้อนี้นะครับที่ให้แนวทางเด็ดๆนะครับ เอาไปลงทุนนะครับ